ดวงผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดี อุปนิสัย อุปนิสัย อำนาจของดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งราชครูผู้รอบรู้และดาวที่มั่นคงในความหมายแห่งอารมณ์ ทิฏฐิ ความเชื่อมั่นความเป็นผู้นำส่งพลังเป็นอิทธิพลถึงผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดีให้เป็นความช่างแสวงหา ค้นคว้าอยากรู้และอยากเห็นเป็นคนกล้าในการผจญภัย ชอบความท้าทายและมีสติปัญญาฉับไว ภายนอกเป็นคนขรึมบ้างแต่ในความนิ่งมีพลังแห่งความเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ผู้ชายที่เกิดวันนี้ของดาวดวงนี้จะเป็นเช่นนี้เกือบทุกคน แต่ผิดแปลกแตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับการพัฒนาแล และสถานภาพทางจิตวิญญาณบุญญกรรมของตัวเองไม่แปลกหากผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นคนดื้อตาใสมากเหตุผล จอมหลักการและเป็นนักปราชญ์แห่งความคิดที่ต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง จึงเชื่อมั่นในสิ่งที่ปรากฏขึ้น เป็นคนมีรายละเอียดมากแต่ในทางกลับกันเป็นคนไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิกกับชีวิตของตนเองมากเช่นกัน เมื่อเยาว์วัยการเติบโตของคุณมีขึ้นมาท่ามกลางความสงสัยในคำถามตลอดเวลา เป็นคนช่างสังเกตและเป็นคนเก็บความคิดเป็นเรื่องราว และค้นหาเหตุผลของสิ่งที่ตนเองสงสัยเสมอ บางคนชีวิตต้องเร่ร่อนพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนจึงได้ดีแล้วกลับไปอย่างภาคภูมิ โตขึ้นหน่อยมักได้เป็นผู้นำทางความคิดหรือด้วยเป็นคนขรึมและหลักการเหตุผลมาก จึงตกเป็นที่ยอมรับของเพื่อนฝูง จึงเป็นผู้นำความคิดได้โดยง่าย ช่วงกำลังเป็นวัยรุ่นจะมีเหตุประทับใจหรือความเสียใจ ให้เกิดบาดแผลขึ้นแทบทุกคนที่ยากต่อการลืมเลือน ความเชื่อมั่นและการต่อสู้เป็นคุณสมบัติที่ดีเพื่อปูนทางสู่ความสำเร็จแต่อะไรก็ตามมากเกินไป จะเป็นคนที่มีอคติและทิฏฐิสูงหากไม่ละวางหรือสสางปล่อยวางบ้าง การตัดสินใจจะนำไปสู่ความผิดพลาดอย่างมหันต์ได้ในชีวิต ที่สำคัญควรจะฝึกให้เป็นคนรู้จักการให้อภัยไว้สม่ำเสมอ เพราะอารมณ์ที่เก็บกด จะสมสมเหตุการณ์ที่คั่งค้างกลายเป็นความอาฆาตพยาบาทได้อย่างน่ากลัวที่สุดได้เช่นกัน การงาน ด้วยเป็นคนที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ชะตาชีวิตและมักจะเชื่อว่าคนเราสามารถเดินไปสู่ความสำเร็จ หรือพบความล้มเหลวด้วยลิขิตของตนเองเป็นสำคัญ ทำให้เป็นคนที่มีความพยายาม ที่จะเล่าเรียนศึกษาเมื่อมีโอกาส และเป็นคนที่เก็บเกี่ยวความรู้ด้วยประสบการณ์ได้อย่างมากเป็นพิเศษ จึงเป็นคนที่สังคมยอมรับให้เป็นผู้รู้ หรือเป็นคนทันสมัยต่อเหตุการณ์ สิ่งนี้เป็นเหตุให้เกิดอิทธิพลทางจิตใจ อารมณ์ของผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดีให้เป็นคนทะเยอทะยาน และมีความพยายามสูงไม่ชอบการกดขี่หรือว่าความไม่ยุติธรรมจึงมักเป็นคนที่ต้องการมีอำนาจทางสังคม อาชีพรับราชการที่มีตำแหน่งอำนาจหรืออาชีพที่มีผลต่ออิทธิพลความคิดทางสังคม จึงเป็นทางเลือกแรกของผู้ชายที่เกิดวันนี้เป็นนักวางแผนหรือคิดนโยบายเชิงสร้างสรรค์เก่ง งานที่เกี่ยวกับการพัฒนาหรือหาทางเลือกใหม่ๆจะเหมาะมากกับผู้ชายวันนี้ ชีวิตดำรงอยู่ด้วยปรัชญาและความจริงที่ตัวเองค้นหาและยึดเป็นแนวทางของตัวเอง ไม่แปลกหากผู้ชายที่เกิดวันนี้มักจะมีเส้นทางแห่งอาชีพของตัวเองตามคนที่ยึดเป็นฮีโร่ในหัวใจ เหมาะสำหรับการเป็นคนสารพัดช่าง อาทิช่างริเริ่มช่างคิดค้นช่างเขียนตำราช่างถ่ายทอด และชอบการได้เป็นผู้นำปกครองผู้อื่นมากกว่าเป็นลูกน้องบริวาร จึงทำใจให้สุขสบายยาก เมื่อต้องทำงานภายใต้กรอบและความกดดันทางจิตใจ ทั่วไปจึงเห็นว่าอาชีพของผู้ชายที่เกิดวันนี้ มักมีตำแหน่งหรือว่าเกียรติในสังคม การรับราชการหรือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการควบคุม ปกครองจะเป็นงานที่ชอบมากเป็นพิเศษ หากคุณมีอาชีพอิสระการค้าขายหรือการลงทุนโดยส่วนมาก จะประสบความสำเร็จด้วยเป็นคนมีไหวพริบและมีการวางแผนที่ค่อนข้างชัดเจน แต่หากจะพลาดก็เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำงานแบบศิลปินเดี่ยว ทำงานเป็นทีมไม่เป็นจึงเหนื่อยตลอดชีวิตได้ หรือว่ามีคนคอยสมน้ำหน้าเมื่อพลั้งพลาดได้เสมอควรจะระวัง เน้นที่สำคัญผู้ชายที่เกิดวันนี้ เป็นคนชอบทำงานเกี่ยวกับความคิดและความมั่นคงต่อฐานะตนเองบนรากฐานแห่งความจริง ไม่กล้าเสี่ยงโดยไร้แผนรองรับอย่างเด็ดขาด ความรัก ดวงตาของคุณเหมือนกับลงคาถามนต์ขลัง ทำให้วิญญาณแห่งความรักที่ถ่ายทอดไปสู่ เพศตรงข้ามได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายมาก ผู้ชายที่เกิดวันนี้เป็นเจ้าชู้ที่ชอบตีลูกขรึมเงียบ เมื่อพ้นสายตาสังคมก็ไม่ต่างกันอารมณ์ของปลากระดี่ได้น้ำ แม้ตนเองเป็นคนเอาใจคนไม่ค่อยจะเป็น แต่ไม่โรแมนติกนักในเรื่องของความรักและหัวใจ แต่เป็นผู้ที่วางสเปคมาตรฐานแห่งความรักของตนเองไว้สูงจนเวอร์ ชอบคนเอาใจและคนที่ยอมรับความสามารถของคุณบางอารมณ์เป็นคิดมาก ไร้สาระและมีทิฐิมากเกินงามไปหน่อย ทำให้ต้องเจ็บปวดและพลาดโอกาสแห่งความรักที่สวยงามไปได้ ผู้ชายที่เกิดวันนี้หากใครสนิทต้องช่วยเตือนให้หน่อยว่าความรักไม่ใช่เกมที่ต้องมีการวางแผน และมีฟอร์มมากเกินไปความรักเป็นเรื่องของจิตวิญญาณภายใน หากคุณจะรักใครสักคน คุณจะต้องยอมให้พลังแห่งความรักปรับปรุงตัวคุณเอง หรือปรับทิศทางเข้าหากันให้ได้ จึงเป็นความรักที่มีความสุขผู้ชายที่เกิดวันนี้จะมีความรักแบบสับสนบางครั้งเป็นเพียงแค่อารมณ์ และความพอใจภายนอกเท่านั้นก็ไม่สามารถแยกแยะได้ชัดว่าเป็นความรักที่เกิดจากจิตวิญญาณแห่งหัวใจ หรือเป็นความอยากความใคร่ทางอารมณ์เท่านั้น หากคุณไม่ระวังคุณจะพลาดในการเลือกคนที่เป็นเนื้อคู่ และมีชีวิตแห่งความรักที่ผสมความเหงาอย่างไม่ลงตัวอยู่เสมอ ทำให้ต้องเสาะแสวงหาความรักที่อบอุ่น จึงมักจะพบความรักแบบทรมานหรือมีว่ามีการพลัดพรากไม่สมหวังกันก่อน แล้วจึงพบคู่ครองแห่งชีวิตจริงๆ หลายท่านทีเดียวที่ต้องเป็นเจ้าบ่าวมากกว่าหนเดียว มักจะพบเนื้อคู่หรือโอกาสแห่งความรักกับผู้หญิงที่เป็นคู่ครองในแวดวงการทำงานเดียวกัน หรือที่สัมพันธ์ พบอย่างฉับพลันและใช้เวลาดูในกันไม่นานก็จะแต่งงานกันเลย ผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิต จะมีอาชีพอยู่ในแวดวงดังนี้รับราชการเป็นนักออกแบบเป็นเจ้าของกิจการที่เกี่ยวกับของสวยงาม นักกฎหมาย จะเหมาะกับชีวิตคู่ของคุณมากเป็นพิเศษ อารมณ์รักของผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดี อ่อนไหวง่ายช่างเรียกร้อง ชอบคนใส่ใจดูแล จริงจังในความรักแต่แฝงด้วยความทิฐิจึงทำให้มีบาดแผลแห่งการอกหักชอบคลอเคลียขี้เล่น แต่ต้องระวังคำพูดเพราะเป็นคนที่พูดคำว่ารักด้วยความมักมากเกินไปจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ ใช้ดวงตาเป็นคำพูดและมีความต้องการในความรักสูงมากกว่าผู้ที่เกิดวันอื่นๆแต่ก็เงียบด้วยมาดความขรึมปนอ่อนนุกสนาน ลักษณะเนื้อคู่ไม่จำเป็นจะต้องขาวสวยหมวยเซ็กซี่ตามสเปคกระแสนิยมแต่อย่างน้อยคุณก็เป็นชอบคนผิวขาว หรือว่าไม่สาวผิวสองสีมากกว่ามืดแบบนิโกรแน่นอนอายุน้อยกว่าหรือเด็กกว่าจะนิยมมากเป็นพิเศษ เพราะไม่ชอบผู้หญิงอายุมากคือใกล้เคียงกันมากเกินไปคุณกลัวจะนำหรือจูงใจเขาไม่ได้ คุณจะพบความรักหลายหนตั้งแต่แตกเนื้อหนุ่มก็ริแอบรักคนใกล้ตัว แต่เส้นทางของพรหมลิขิตแห่งชีวิตคู่ของผู้ชายวันพฤหัสบดีจะพบเนื้อคู่อย่างฉับพลัน ที่คนดูใจกันมานานจะรำคาญแล้วแยกทางกันเองมากกว่าชอบการแข่งขันหรือว่าว่าต้องจีบแข่งใครก็ตาม เพราะคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นว่ามีเทคนิคและความสามารถดีกว่าสามารถมีชัยชนะได้ในเรื่องความรักแน่นอน ไม่ชอบคนสูงกว่าตนเองหรือหากต้องอยู่ร่วมกันแบบเป็นเนื้อคู่ก็จะอยู่กันไม่ยืดยาว คนที่จะเป็นคู่แท้ของผู้ชายที่เกิดวันนี้จะมีเหตุการณ์ให้พบเจอกันแบบที่ชะตาไม่ต้องกันก่อน แล้วสายสัมพันธ์และทำให้ความรักในที่สุดจึงเข้าลักษณะว่ากำลังเจอคนที่เป็นเนื้อคู่แท้ของชีวิต ช่วงอายุที่เหมาะสมสำหรับการแต่งงานของผู้ชายที่เกิดวันพฤหัสบดี การแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญความรับผิดชอบต่ออีกชีวิตหนึ่งคุณจะต้องดูตอนที่ดวงชะตาของคุณมันพร้อม หรือช่วงดวงเกณฑ์ชีวิตคู่ลงตัวจะทำให้ชีวิตคู่และครอบครัวจะพยุงประคับประคองกันได้ยาวนามากขึ้น หากต้องการความมั่นคงในชีวิตคู่ช่วงอายุเหมาะสมกับการแต่งงานของคุณก็คือช่วงอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ปี และช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ปีสองช่วงนี้เป็นช่วงอายุที่โดดเด่นตามดวงชะตาของคุณ แต่หากคุณแต่งงานหลังจากอายุดังกล่าวหรือก่อนอายุดังกล่าวมักจะเป็นการอยู่ร่วมชีวิตกับคู่กรรม ที่ตามมาชดใช้วิบากกรรมแห่งความรักซึ่งกันและกัน